เวลาเปิด ใช้มือข้างเดียวบิด เออเนี่ยเท่อะเห็นไหม อ่าวันนี้ไอดูไอเดียมาเที่ยวที่จังหวัดน่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงแรมบ้านน่าน อ่ะมาถึงก็ต้องเล่นซ่อนแอบอ่ะไอดู นับเลยพี่ไอเดียจะไปแอบละ นับ นับช้าๆนะอ่านับเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับเรียบร้อยเอาหาเลย
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร เอาละหาหาพี่เลยอยู่ไหนเนาะ เจอไหม เจอแล้วเอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งโอ้ยซ่อนแอบง่าย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะหาเลย นี่น้องๆหนูๆนี่อย่าเล่นคนเดียวนะต้องมีผู้ปกครองเล่นด้วย เจอยัง โอ้ ดูสิ แอบอยู่ตรงนี้อ่ะต่อไปให้พี่นับบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ๊ะไอดูไปซ่อนไหนเนี่ย มีมีไหมเนี่ย
ไม่มีหรือว่าจะแอบในผ้าม่านก็ได้
ไปดูผ้าม่านซิมีไหม ไม่มี
ในนี่เหรอ
ไอดูอยู่ไหนนาะ
สงสัยน่าจะอยู่ในห้องน้ำเปล่า
ดูในห้องน้ำสิ ไหน อ้าวอยู่ในนี้เหรอ ไหนดูซ่อนอยู่ที่ไหนเมื่อกี้
ตัวนี้
ไอดูแอบอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ดูสิห้องน้ำเป็นกระจกใสอ่ะดูสิเออเดี๋ยว
นี่พ่อ พ่อถ้าถ้าไม่มีประตูอีกบานหนึ่งมันจะปิดไม่ได้
ระวังระวังหนีบมือน้องนะ อ่ะลองลองปิดยังไงเนี่ยลองดูสิ ปิดอย่างนี้เหรอโอ้ไอไอเดียลองอยู่ข้างในสิ อ่าสมมติว่าไอเดียจะอาบน้ำละ อ้าวปิดประตู ระวังนะหนีบมือนะโอ้โห
ไม่มีสัญญาณจี พี เอส
โอ้ไอเดียอาบน้ำนี่เห็นหมดเลยนะเนี่ย
นี่โปรเชฟ
เห็นหมดเลย นี่
เอาอะไรเนี้ย
อ้าวไอดูปิดเลย เออดูสิ ห้องอาบน้ำเป็นกระจกใส ดูปิด เออตรงเห็นไหมมัน เห็นไหมมันปิดตรงมุมนี่เลยเออนี่ไหมมันดูด อ่าเวลาจะเปิด เปิด นี่
บนนี้
เออเปิดบนนี้นี่ อ่าเวลาจะเปิดข้างในล่ะ เปิดยังไงข้างในอ่ะ อ๋อเดี๋ยวพ่อไปดูซิ อ่ะ จ้าเดี๋ยวตอนนี้พ่ออยู่ข้างในก่อน อ่าตอนนี้พ่ออยู่ข้างในละ ปิด เออ เออเนี่ยเออข้างในนี่ไม่ไม่มีมือจับนะไม่มีมือจับนะ เวลาเปิดใช้มือข้างเดียวบิด เออเนี่ยเท่อะเห็นไหมออกแบบสุดยอดอ่ะอ่าลอง เดี๋ยวพ่อลองเอามือซ้ายเปิดสิอ่าปิดก่อน นี่ครับนี่อย่าเล่นคนเดียวนะเดี๋ยวหนีบมืออ่ะเดี๋ยวพ่อจะเอามือซ้าย นะมันบิดอย่างนี้อ่า ดูนะผลักอย่างนี้เลย เออนี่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  เออเจ๋งอ่ะเจ๋ง ไอเดียกำลังล็อกกุญแจ เรียบร้อย ระฆังเก่านี่ระฆังโบราณนะเนี่ย ดูสิดูสิ เออ ขยับได้ด้วยเหรอ เออมีตรงนี้เออลองใส่ก่อนลองใส่ เออ นี่มันคล้ายๆเอา ดินเผาอะลูกเนี่ยเป็นเสียงของ ดินเผาไหม ไม่ใช่เป็นทองเหลือง เห็นไหม โอ้จานดูดิ ถาดเบิ่มเทิมเลย นี่ไหมถาดใหญ่มากเลยไหม โอ้อะไรเนี่ยหง นี่นี่อ่ะนี่เขาเรียกว่าหงทองเนี่ยหงหง หงเห็นไหม เออเป็ดนี่ดิ เป็ดทอง ไหนมีอะไรอีกนี่นกอะไรเนี่ย คล้ายๆนกกระเรียน ดูดิโอ้ของเก่าเพียบเลยอ่ะ โอ้ยดูจับอะไรอยู่ นก โอ้ดูดูตะเกียง ตะเกียงโบราณในไปดู เห็นไหมตะเกียงโบราณ ดูดิ นี่เขาใส่น้ำมันตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เขาใส่น้ำมัน เห็นไหมนี่ตะเกียงสมัยโบราณ ว้าวไอเดียดูม้าดิ นี่ เออดูสิเป็นรูปวาดนะเนี่ย ดูสิ ดูมาดิ
เลยเหรอ
เออดูดูดูตรงคอเนี่ยไหม นี่นี่ตรงคอนี่เป็น เป็นรูปต้นไม้เห็นไหม นี่หนึ่งคอนี่นี่เออนี่ดูคอคอม้าดิ เออ
ก็มีทางลับอยู่อีกทางหนึ่ง
มีทางลับ อ๋อไหนดูซิพาไปดูซิทางลับ อ๋อนี่เป็นทางลับ
ลงไหม
โอ้นี่เป็น
ลงเลยไหม
อ่าคล้ายๆเป็นสวน อุ้ย โอ้นี่คล้ายเป็นสวน เออไอไอไอดูอยากลง ยังไม่ลงลูก ดูดีรถรถจักรยานโบราณ นี่จักรยานโบราณเห็นไหม
มีพ่ออัศวิน
ไหนอัศวิน
อู้ไอเดียเพิ่งรู้
เออมีอัศวินเห็นไหม นี่ อัศวินใส่ชุดเกราะ นี่เขาใส่ชุดเกราะ
มีทางลับอีกทางหนึ่ง
อ่ะพูดไหม อะไรนะ
มีทางลับอีกทางหนึ่ง
มีทางลับอีกทางหนึ่ง
มีกบเล่นกบ
อ่านี่คือบันไดลงทางลับ
ก็ผมเขียดนี่
ไหนกบหรือเขียด เอ๊ะตัวอะไรอยู่เนี่ย หืม
นี่ก็มีกบปั่นจักรยานอยู่
เออน่าจะเป็นกบ ฮะกบปั่นจักรยาน
นี่ก็ปั่นจักรยาน
นี่เหรอกบปั่นจักรยาน เออจริงด้วย นี่จิ้งเหลน บักจิ้งเหลน ตัวนี้ตัวอะไรนี่
กาเปล่า
นี่เห็นไหมเออมันยกได้เนี่ยเอ๊ะเห็นไหมหิ้วได้นี่ เออ
อีกาชัด
คล้ายแมงเลยไม่รู้
อีกา
โอ้ยปอปลา
นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาคาร์ฟหรือเปล่า
ปอปลาตากลม เออมีเสาแดงๆอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ อ้าวไหน นี่มีเสาแดงๆด้วย เอาบ๊ายบายนะบ๊ายบาย นี่บรรยากาศในห้องอาหาร ป้ายโลโก้เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวรู้จักอะไรบ้างเนี่ยฮะ นี่
ก็
อืม
ไอเดียว่าน่าจะมีห้องเรียนสองน่าจะมีหรือเปล่า
นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอเดียไอดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ